สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องเกษตรกรครับ วันนี้ถึงคิวหยอดข้าว เจ ซี ที ครับ ห้าถังสิบแถว ปลายทาง ชุมพวง นครราชสีมาครับ สวยจริงๆครับ ทุกชิ้นใช้ระบบ น็อตดาวครับ งานชุบลุงชุบโครเมียม พร้อมสลักเรียบร้อยครับ ด้านบนนั้นก็เป็นลูกกลิ้งนะครับ ปรับระดับ ติดด้านท้ายของตัวเครื่องหยอดนะครับ มีระบบ สปริงนะครับ ให้ตัวได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น พื้นที่ที่ ไม่เรียบนะครับ ก็สามารถ ใช้ลูกกลิ้งตัวนี้ปิดความชื้นนะครับ พร้อมกับปรับระดับไปได้ในตัว ช่องมองเมล็ดครับ มีครบทุกถัง ดูได้นะครับ ว่าถังไหนหมดถังไหน ยังมีเมล็ดเหลืออยู่นะครับ ใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สี่ สาม หก เจ็ด แปด ครับ ขอบคุณครับ อ้อ ลืมครับ นี่ สำ เครื่องนี้ครับ อาร์ เอส ห้าศูนย์สามเจ็ดศูนย์หนึ่ง ครับ ท่านใดสนใจก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า สี่ สาม หก เจ็ด แปด ขอบคุณครับ